สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในแรก Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนผมตั้มจาก Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาแนะนำต้นไม้นะครับใน อี พี นี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเจ้าที่เห็นอยู่เนี่ยครับเขาเรียกว่า monsteramint นะครับตัวนี้จะเป็น borisigiana นะครับ ก็คือข้อยาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมิ้นที่มี ขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับ monsteramint เนี่ยต้องบอกก่อนว่า คำว่ามิ้นเนี่ย ก็คือ เขียวในขาวนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นใบที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะมีความเขียวในด่างขาวนั่นเองนะครับอันนี้คือใบอ่อนเนาะ พอดีเอามาให้เพื่อนๆทุกชนชมเพราะว่า เจ้าเนี่ยใบมันสวยมันเป็นฮาร์ฟนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เสถียรเลยนะครับนิ่งเลยนะครับผม เนื่องจากเป็นไม้ข้อยาวเขาก็จะให้การ ยืดตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มิ้นท์เนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากเขาเป็นเขียวในขาวนะครับ มันก็เลยให้ใบอ่อนที่ ช้ามากๆนะครับฝ่าจะแตกใบขึ้นมาแต่ละใบแต่ละใบนะครับทีนี้ต้องมาคุยถึงเรื่องคำว่า ตัวบอริเนี่ยข้อยาวใช่ไหมครับ เดลิคือข้อสั้นในสายพันธุ์มอนสเตล่าทั้งสองอันเนี้ย มีราคาสูงทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าบอริเนี่ยเขาเป็นข้อยาวเขาเลยทำง่ายกว่านะครับเอ๊ะ เดลินั่นเองนะครับเพราะเดลิเนี่ยข้อเขาจะสั้นเวลาเราแยกหรือหั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วฝัเขาจะขยับข้อซึ่งข้อเขาจะใหญ่ก่อน นะครับส่วน บอลิเนี่ยข้อจะยาวข้อเขาจะเล็กๆครับเขาจะไหลยาวไปเรื่อยๆนะครับผมก็ให้ความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ เพราะโดยส่วนตัวแล้วต้าจะชอบมอนสเตล่าค่อนข้างมากนะครับและสมัยก่อนเจ้ามอนสเตล่ามินเนี่ยก็เคยทะยานราคาไปถึงหนึ่งล้านบาทนะครับต่อต้นเนาะ ก็ตอนนี้ราคาไม่แพงอย่างที่คิดแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าสามารถที่จะ เลี้ยงดูเหมือนมอนสเตล่าทั่วไปนะครับก็ถ้าถ้าอยากให้เขาโอเคก็คือเลี้ยงเครื่องปลูกที่มันโปร่งหน่อยนะครับโปร่งโล่งนิดนึงนะครับ ก็ระบายน้ำได้ดีอย่าให้น้ำขังนะครับเพราะรากเขาจะเน่าต้นเขาจะโทรมทันทีนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับอ่าหรือ sub เน้นเลยนะครับ YouTube ขอขอกด Subscribe นิดนึงนะครับ Subscribe นั่นเอง <laughs> หลายคนบอกนะครับ ก็ สำหรับเป็นกำลังใจให้กับตั้มด้วยนะครับแล้วก็ ท่านไหนมีข้อมูลสนใจที่จะสอบถามหรือสนใจที่จะสั่งซื้อหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาในช่องทางออนไลน์ของเราได้นะครับ หรือต้องการข้อมูลในการที่จะ เลี้ยงยังไงคุณตั้มอะไรอย่างเงี้ยให้รอดนะครับ แตกต่างยังไงถ้าผมสามารถตอบได้นะครับ ก็เป็นประสบการณ์บ้านๆล่ะครับ คือส่วนผมเล็กๆ Leafandfern เราอยู่กลางกรุงเทพนะครับ ก็สามารถตอบได้เลี้ยงผิดลองถูกมาตั้มก็จะบอกให้นะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้เกือบหลายสายพันธุ์นะครับ ในกรุงเทพของเรานะครับศัตรูพืชก็มอนสเตอร่าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะใบเขาหนานะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปกับเจ้า monstera mint นะครับ ตัวบอดี้ นะครับผม สำหรับ ท่านไหนนะครับ กดกระดิ่งเนี่ยจะได้ติดตามได้นะครับ ว่า อี พี หน้าตั้มจะเอาต้นอะไรมาฝากทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปกับเจ้า monstera mint นะครับ สวัสดีครับ